ที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ ไพ่จักรวาลจัดสรรหรือไพ่แฟรี่ มีอะไรจะแนะนำเราก็คือว่าถ้าเราเจอคนที่มาด้วยเรื่องผลประโยชน์นะคะ เราอาจจะต้องพูดคุยกับใจตัวเองว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ แล้วก็ดูดีๆนะคะ เหมือนเยียวยาจิตใจตัวเองว่าเราอะต้องการสิ่งที่เขาหยิบยื่นหรือว่าให้เป็นผลประโยชน์มาให้เราเพื่อเปย์จิตใจเราจริงๆหรือเปล่า เยียวยาความรู้สึกตัวเองนะคะ พิจารณาดีๆว่าสิ่งที่เขาให้มานั่นคือความรักหรือคือหญ้าหรือคืออะไรที่มาหลอกลวงใจเราหรือเปล่า เราต้องรักษาสภาพจิตใจตัวเองให้ มั่นคงแล้วก็ค่อยๆพิจารณาไปนะคะ ว่าสิ่งเขาหยิบยื่นให้มันคือความรักความหลง หรือมันคือหญ้า เราเป็นคนนะคะ เราเกิดมาเราก็ต้องเรียนรู้และพัฒนาจิตใจตัวเองโดยการที่แบบเยียวยาตัวเองและพยายามมองให้ออกว่าเขาหยิบยื่นสิ่งที่เป็นหญ้าเป็นยาพิษ หรือ เป็นสิ่งที่มีคุณค่ากับจิตใจของเราให้เรานะคะ เราเรียนรู้กับตัวเองโดยการดูเจตนาที่แท้จริงของใครคนนั้นค่ะ ในสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ดูกันไปแบบ เยียวยาจิตใจตัวเองไปด้วยโดยการที่พิจารณาคนว่าเขามาให้เราเพราะเหตุผลอะไร เข้ามาด้วยรูปแบบไหน มีอะไรอยู่ภายในใจหรือเปล่านะคะ ก็ระวังกันให้ดีๆนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าระแวงไปซะทุกคนค่ะ ยังไงไพ่จักรวาลจัดสรรแนะนำแบบนี้นะคะ เป็น part ที่ต่อจาก อี พี แรกนะคะ ที่เกี่ยวกับ วาเลนไทน์นี้ ไพ่จักรวาลจัดสรรหรือไพ่แฟรี่หรือไพ่ภาพพยากรณ์มีอะไรจะบอกเรานะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของ คนที่สถานะไม่ชัดเจนค่ะ หากใครเข้ามาเพื่ออ่อยเหยื่อคุณในลักษณะที่ให้นู่นให้นี่ให้นั่น แล้วก็ หายไปก็ขอให้คุณคิดดีๆนะคะ ว่าเขามาเพื่ออะไรกันแน่ และเราจำเป็นต้องได้ในสิ่งที่เขาให้จำเป็นต้องรับหรือไม่หรือต้องแลกกับอะไรมาพิจารณาดีๆค่ะ ขอให้คุณทุกคนโชคดีในความรักจักรวาลจัดสรรความรักดีๆให้กับทุกท่านนะคะ ขอพลังงานบวกพลังงานความรักดีๆเป็นของคุณค่ะ ฝันดีนะคะ คืนนี้สวัสดีค่ะ